วันนี้พี่เดชมารับรถนะครับผมเดี๋ยวขอถามความรู้สึกพี่เดชหน่อยนะครับว่าอ่ามาซื้อรถที่แท็กซี่เจริญนครเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับมาซื้อรถที่เจริญนครบริการดีมากน้องโกแล้วก็ทีมงานครับ เป็นรถที่ใหม่ครับ สภาพสมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แล้วเรื่องไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมครับพี่เดช
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากครับ ผมเป็นคนซื้อแต่แฟนเป็นคนค้ำครับ ธุรกิจครอบครัวผ่านง่ายมากครับผม
สภาพรถโดยรวมก็โอเคเนาะพี่เดชนี่มาจากไหนนะครับ สายไหมเหรอครับ
มาจากวัชรพลครับ
แล้วคนแล้วก็มาให้ผมหารถในสต็อกให้เนาะ
ใช่ครับ
รถถูกใจไหมครับผม
รถถูกใจมากครับ
ทะเบียนสวยถูกใจเนาะ
ครับทะเบียนสวยมีให้เลือกมากมายครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกแฟนพี่เดชนิดหนึ่งครับพี่กวางครับ
ค่ะสวัสดี
เอาแมทออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมรู้สึกพี่กวางเป็นไงบ้างครับวันนี้มารับรถกับพี่เดช
ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
สภาพรถโอเคเนาะวี
เอ่อ สภาพรถ
ไอ
ใจ
ดีค่ะ อ่า รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ด้วย
ใช่ครับ
ชอบรถ
แปดตามที่พี่เดชกับพี่กวางต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบรถแรงค่ะ
ออกไปก็ขอให้รวยๆนะครับทะเบียนก็สวยด้วย
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มาก
ผม
พี่เดชกับพี่กวางนะครับที่มา
ค่ะ
ครับ
ซื้อรถที่เจริญนคร
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆมาด้วยนะครับผม
ครับครับ ครับ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้แนะนำเพื่อนๆมาที่เต็นท์
<chuckles>
ที่
รถอ่า
เจริญนคร
ค่ะ
เจริญนครนะครับอ่ารถสภาพ
ได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
ดีมาก
โอเคขอบคุณพี่เดชกับพี่กวางมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ